มาครับ มีเรื่องที่ จะบอกก็คือเมื่อกี้ผมพูดคนเดียวไปประมาณ <laughs> เกือบชั่วโมงได้ ครึ่งชั่วโมงได้ <laughs> เพราะว่าลืมอัด จริงๆอัดไปแล้ว แต่ว่า มือไปโดนปุ่มที่แบบมันเอาไว้ record พอกดปุ่มเดิมใช่ไหม มันก็จะ stop เราก็กลายเป็นว่าเราก็ไหลเลยทีนี้ลืมดูไปกดปุ่ม R ผมเลือกปุ่ม R ไป record ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับ ชีวิตของเราก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้าง เพื่อที่จะได้คอนเทนต์ดีๆอะไรแบบนี้ โอเค วันนี้ข้อมูลที่เราเห็นครับ จากหน้าปกการ spoil ที่หน้าปกเหมือนเดิมแล้ว เราจะเอาใจสาย เอช อาร์ กันมากดีกว่า ผมเข้าใจว่า เอช อาร์ เนี่ย ค่อนข้างที่จะงานวุ่นยุ่งวุ่นวายเออกับพนักงานอยู่แล้วเออแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติทำงานกับคนถ้ามันเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะเอา skill ด้าน Analytics ไปฝาก เอช อาร์ เอช อาร์ กุมหัวแล้วแบบเออต้องมาเรียนอีกเหรอ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม Data Analyst คนที่ทำงานด้านการวิเคราะห์ข้อมูลก็สามารถช่วย เอช อาร์ ตรงนี้ได้ในการวิเคราะห์พนักงาน แล้วเราจะมาดูกันว่า เออเรียกว่ายังไงดี วันนี้จะเป็นแบบทฤษฎีนิดๆหน่อยๆทฤษฎีนิดๆหน่อยๆ จะนั่งฟังแล้วกันเรียกได้ว่านั่งฟังเกี่ยวกับการตั้งปัญหาการวิเคราะห์ไวๆจากข้อมูลที่เรามีจะไม่ได้ลงลึกไปจนถึง True เนาะแต่ตัว True อ่ะตัว Data Set อ่ะผมจะแชร์เอาไว้ให้ คือไป duplicate ลองวิเคราะห์กันได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเจอ argument ตรงไหนก็สามารถมาแชร์กันได้ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้เออ คุณก็ฟังกันอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> เออมันอาจจะพูดผิดก็ได้ไงครับ โอเค วันนี้เห็นที่หน้าจอแล้วเนาะ เอช อาร์ Data เราจะใช้ข้อมูลเป็นในส่วนของ เอช อาร์ ที่เรา มีนะผม ผมเตรียมข้อมูลมาประมาณ ห้าร้อย record กับ สิบสาม คอลัมน์ ห้าร้อย rows เออ สิบสาม คอลัมน์ ก็คือหน้านี้เนี่ย อันนี้คือผมแชร์ให้ทุกคนแน่นอน อ่า ใต้ description นะครับ ก็ลองเอาไป duplicate แล้วก็ใช้ Google Sheet ในการวิเคราะห์กันได้ อันนี้เป็นคอลัมน์ที่เรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี พนักงานเนาะ ชื่อจำลองที่เราเตรียมเอาไว้ อันนี้คือชื่อจำลองนะครับ ช่วงอายุของพนักงาน เพศสภาพนะครับผม แผนกเนาะ ตำแหน่งงาน ระดับการทำงานเนาะ เป็นเลเวล การศึกษา เงินเดือน คะแนนการประเมินนะครับผม performance rating แล้วก็การลาออก แล้วก็ชั่วโมงการอบรม รวมถึง โอ ที ด้วย อันนี้ก็เป็นว่าเขาทำ โอ ที ไหม yes no นะครับ overtime โอเคครับผม วันนี้ point ประเด็นสำคัญจริงๆ ในส่วนของทุกเมลไอ้ทั้งวิดีโอนี้เลยคืออยากจะให้ทุกคนนะครับ สามารถทำ business question ได้คือสามารถตั้งคำถาม เพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลได้ โดยที่ตัวเองไม่โลกซะก่อน <laughs> ไม่แบบงงซะก่อนว่า เอ้ย ไอสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มัน ทำอะไรวะ <laughs> ทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร เออ เพราะฉะนั้นเราจะลองมาตั้งคำถามที่สำคัญสำคัญในธุรกิจที่เรามีกันดีกว่า อย่างเช่น ข้อแรกครับผมอย่างเรื่องของการลาออกพนักงาน เอช อาร์ เนาะจะกลัวที่สุดคือสำหรับผมอะผมกลัวที่สุดเลยคือเรื่องของการลาออกพนักงาน เพราะไม่อยากเสียคนเก่งๆไป แล้วก็ไม่อยากได้พนักงานที่ไม่เก่งมาทำงานด้วย มัน มันไม่ได้ช่วยอะไรบริษัทขนาดนั้นนะเออ เรื่อง attrition หรือการลาออกพนักงานเนี่ย มันก็สามารถแยกย่อยเป็นคำถามสำคัญสำคัญได้ประมาณ สี่ ข้อ หนึ่ง คือพนักงานที่เขาลาออกไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เขาลาออกจากแผนกไหน เออ มาจากแผนกไหน สองครับผม อายุระดับตำแหน่งเนี่ยครับ หรือจำนวนปีที่เขาทำงานมีความสัมพันธ์กับการลาออกของเขาไหม แล้วก็ สามครับผมเงินเดือนหรือ performance rating เนี่ยมีผลกับโอกาสที่เขาลาออกไหม performance rating ต่ำเขาลาออกหรือเปล่า เงินเดือนสูงเขาอาจจะลาออกก็ได้นึกออกปะพอแล้วเก็บเงินพอแล้วอะไรเงี้ย ชั่วโมงการอบรม training hour ที่สูงจะช่วยลดการลาออกได้ไหม หรืออาจจะเป็นอีกแบบนึงก็คือตรงข้ามกัน ชั่วโมงการอบรมที่ต่ำสมมติฐานของเราอะเนาะ อ่ามันจะทำให้พนักงานเนี่ย ลาออกหรือเปล่า อะไรแบบนั้น สองครับผม เรื่อง performance เห็นไหมเสียงเริ่มไปแล้ว พอสอนเยอะๆ เสียงจะเริ่มแหบ เรื่อง performance ครับผม ความโหดของพนักงาน แผนกไหนมี performance rating สูงสุดและก็ต่ำที่สุด ระดับการศึกษามีผลต่อ performance rating ไหม แล้วก็พนักงานที่ทำ โอ ที บ่อยๆ มี พี อาร์ ที่ค่อนข้างดีขึ้นหรือว่าลดลง เออเขาเราจะคาดหวังเนาะ เพราะว่าพนักงานที่ทำ โอ ที เยอะเนี่ยก็ต้องมี performance ที่ดี ถูกต้องไหมเออ เพราะเขาตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ ตรงกันข้ามอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ เช่นในที่ญี่ปุ่น เออ อะไรแบบนั้น compensation หรือว่าเงินเดือน แล้วก็ผลประโยชน์อื่นๆเนี่ยมันเหมาะสมไหม อย่างเช่น เงินเดือนของแต่ละแผนกนะครับ แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน มัน fair enough สำหรับตำแหน่งงานนั้นๆหรือเปล่า พนักงานที่เขาลาออกไปเนี่ยครับได้รับเงินเดือนต่ำกว่าหรือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือเปล่า เงินเดือนมันมีความสัมพันธ์กับจำนวนปีที่เขาอยู่พนักอาอยู่ที่บริษัทมาไหม แล้วก็ performance rating เนี่ยมันสัมพันธ์กับเงินเดือนมากน้อยแค่ไหน เออ workforce planning ครับผม โครงสร้างอายุของบริษัท บริษัทอยู่มานาน มีความเสี่ยงที่พนักงานที่อายุค่อนข้างที่จะได้ถึงเกณฑ์ในการที่เขาจะเกษียณเนี่ย มันได้หรือยัง คือเขาจะเกษียณพร้อมกันไหม เพราะว่าถ้าเกษียณพร้อมกันหมดเลยเนี่ย อ้าว งานเข้าเลยครับ ไม่มีคนที่เป็น leader เออ ไม่มีคนที่เป็น manager ในทีมนั้นๆ ก็จะมีปัญหาได้ มีแผนกที่มี มีแผนกไหนที่มีสัดส่วนพนักงาน junior สูงเกินไปไหม ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นว่าแผนกนี้ครับมันขาดประสบการณ์ในการทำงาน เออ training hour นะครับผมควรถูกจัดให้กับกลุ่มพนักงานไหน มี manager middle level อ่า หรือว่า senior junior อะไรก็ว่ากันไปเพื่อให้ได้ performance สูงที่สุดเนาะ แล้วก็ diversity inclusion ความหลากหลายต่างๆ เพศสภาพของพนักงานเนี่ยมีความกระจายตัวกันยังไง มีแผนกไหนที่มันค่อนข้างที่จะไม่สมดุลกันหรือเปล่า เออ แล้วก็ตำแหน่งผู้จัดการมีความหลากหลายทางเพศมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความหลากหลายทางด้านการศึกษามากน้อยแค่ไหน อืม นี่ก็จะเป็นคำถาม ทางธุรกิจทางเนื้อเนื้อ analysis ที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยเนาะ ควรควรจะเป็นแบบนี้ สรุปก็คือครับ จากที่เราเห็นมาทั้งหมด ถ้าเราเป็น owner ใช่ไหมหรือว่าเราอยากเราเป็น เอช อาร์ leader เนี่ย เอช อาร์ manager ก็ได้ <laughs> เอช อาร์ leader เราควรจะถามเรื่องเหล่านี้เพื่ออะไรครับหนึ่งคือเพื่อลดการลาออกของพนักงานใช่ปะเราอยากจะรักษาพนักงานที่เขามี performance ดีๆไว้กับเรานานๆ เพื่อที่จะได้แบบทำให้บริษัทเติบโตขึ้นใช่ไหม เพิ่ม performance แล้วก็ productivity ให้กับพนักงาน ได้อย่างเหมาะสม รวมถึงวางแผนพวกผลประโยชน์ benefit ต่างๆ ให้มันเหมาะสมเนาะ แล้วก็รวมถึงสร้างทีมที่มัน balance ในหลายๆด้านให้กับ ทีมเพื่อให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ อืม แต่ถ้าเราต้องเลือกเพียง ห้า ข้อที่สำคัญที่สุดล่ะครับ เราจะเลือกข้อไหนบ้าง อย่างแรกเลย พนักงานที่เขาลาออกไปเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วมาจากทีมไหนเออแต่ละทีมนั้นอ่ะมันมีลักษณะร่วมกันอย่างไรทำงานเยอะอยู่มานานเอออะไรอย่างเงี้ยเอา feature อะไร feature มาคิดด้วยกัน เงินเดือนแล้วก็ performance rating เนี่ยมีผลกับความเป็นไปได้ที่เขาจะลาออกหรือเปล่าเนาะดูว่าปัญหามาจากการจับจ่ายค่าเงินจ่ายเงินมันถึงไหมเออแผนกไหนที่มี performance rating เฉลี่ยแล้วเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วสูงสุดหรือต่ำที่สุดเพื่อโฟกัสไปที่การพัฒนาในทีมนั้นๆเนาะแล้วก็สนับสนุนทีมที่เขาแบบมีปัญหาเออเราจะได้แบบทำให้เขาเก่งขึ้น เงินเดือนมีความสัมพันธ์กับจำนวนปีที่เขาอยู่หรือเปล่า เพื่อดูว่าการขึ้นเงินเดือนมันมีความยุติธรรมไหมแล้วก็สอดคล้องกับประสบการณ์หรือเปล่า รวมถึงครับเพศอายุในตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยมีความหลากหลายหรือเปล่า เพื่อประเมินในเรื่องของ diversity แล้วก็ inclusion ที่ผมได้บอกไปเนาะโอเค tool วันนี้ง่ายๆมากใช้ Google Sheet ใช้ Pivot Table เลยครับผมพนักงานที่ลาออกไปส่วนใหญ่แล้วมาจากแผนกไหน แล้วก็มีลักษณะร่วมกันยังไงเนาะเราจะใช้ Pivot Table นะครับผมพนักงานที่ลาออกไปแล้ว ผมจะขออนุญาตฟิลเตอร์ตรงนี้ให้เป็น attrition เนาะโดยเลือกเป็นแบบลาออกไปแล้วก็คือเป็น yes โอเคอ่าส่วนใหญ่แล้วอะไรนะคำถาม มาจากแผนกไหน department โอเค แล้วก็เขาก็ได้ครับ อุ้ยเขาเขาเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากแผนกอะไร ขอเรียงด้วยมากไปน้อย นี่ Marketing Sales เอช อาร์ เนาะเนี่ย Marketing คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อ่าฮะอืมมาจาก Marketing อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Sales แล้วก็ เอช อาร์ ไล่ลำดับตามลงมาเนาะนี่คือ rank เลยอ่าโอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไร ลักษณะร่วม job level ก็คือทำอีกอันหนึ่งก็ได้ เหมือนเดิมครับ pivot table เอาข้างกันก็ได้นะครับ existing sheet เนี่ยเห็นไหมผมทำให้หมดแล้วที่แท้ <laughs> จริงๆอ่ะผมทำให้หมดละผมลบออกก่อนเพื่อกันความสับสน เพราะว่าเมื่อกี้อัดไปแล้วไง <laughs> เศร้ามาก โอเค อีกรอบหนึ่งโอเค job level ดูว่าส่วนใหญ่แล้วที่ลาออกไปเนี่ย เขาอยู่อ่าอยู่ในเลเวลอะไรอ๋อต้องฟิลเตอร์ด้วยเหมือนเดิม Attrition yes คือลาออกไปแล้วเนาะ listening ด้วยเขาโอเค นี่ก็จากสองคอลัมน์นี้นะครับ ดูไวๆ <coughs> คิดเหมือนเดิม เอฟ แปด ไม่ใช่ เอฟ หก อืม โอเคครับ จาก สอง อันนี้เมื่อเทียบกับในส่วนของ job level แล้วก็ department ดูไวๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ลาออกไปจะอยู่แผนก marketing ครับผม แล้วก็ sales ครับและ HR ตามลำดับ สาม ขั้นเนาะ โดยที่แผนกที่ลาออกไม่ใช่ระดับการทำงานที่ลาออกไปส่วนใหญ่อาจจะเป็น junior junior ก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็รองมาก็จะเป็น manager ครับผม เนี่ยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ได้เห็นแบบไวๆ โอเค คำถามแรก โอเคละ คนที่ลาออกส่วนใหญ่เป็น junior แล้วก็อะไรนะ เป็นแผนก marketing เงินเดือนกับ performance มีผลความเป็นไปได้ที่จะลาออกไหม เราก็ต้องดูว่าเงินเดือนที่สูงอ่ะ มัน performance สูงด้วยหรือเปล่า เรามาดูกัน เหมือนเดิม pivot table นี่แหละ นี่ pivot table นี่คือแบบครอบจักรวาลมากนะ มันแบบ aggregate ได้อะไรได้ ผมชอบมาก เงินเดือนกับอะไรนะเมื่อกี้ ลืม เงินเดือนกับ performance rating ลองดูเป็นแผนกละกัน ดูจากเมื่อกี้เลย marketing Attrition ครับกองคนเฉพาะคนที่ลาออกไป แล้วก็แผนก เอาแค่ marketing เนาะ marketing ลาออกเยอะสุดใช่ไหม marketing sales ก็ได้อะสองอัน แล้วก็ดูเงินเดือนเฉลี่ยเขาไหม แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ที่ performance rating performance ดีไหม average โอเค เราจะให้เขาเรียงด้วยอันนี้ก็ได้ เรียงด้วย average performance rating แล้วกัน ขอบขอบขอบย้อนย้อนหน่อยสองตำแหน่งได้ไหม อืม เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ performance rating marketing อ่ะ ก็สูงนะ สูงกว่าแผนกเซลล์อีก เออ จากที่เห็นแบบไวๆ เนี่ย มันก็สูงกว่าแผนกเซลล์อีก เงินเดือนเฉลี่ยก็สูงกว่าเซลล์อยู่ที่ สามจุดศูนย์เจ็ด เงินเดือนเฉลี่ยที่ เก้าหมื่นสองพัน อืมอืมอืมสัมพันธ์กันไหม ถ้าเทียบเทียบกัน ลองใช้ correl เล่นๆไหม อธิบายอีกรอบ เหมือนไปกด R อีกแล้ว เมื่อกี้ใช้ correl ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ย คือเห็นไหม มี R เนาะ correl ตรงนี้สูตรตรงนี้ โดยที่คลิกคุมในส่วนของคอลัมน์ I กับคอลัมน์ H คือมันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันมากขนาดนั้น อธิบายอีกรอบคือถึงแม้มันจะเป็นไปในทางตรงข้ามหมายความว่า year ต่ำเงินเดือนสูง เออ year สูงเงินเดือนต่ำ มันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันขนาดนี้ เพราะฉะนั้นจะจะไม่เอามาใส่ใจเลยครับ แล้วก็เพศและอายุในตำแหน่งผู้จัดการมีความหลากหลายไหม โอเค อันนี้ก็ pivot table เหมือนเดิมได้ ดูพนักงานที่อยู่ด้วย เพศและอายุใช่ไหมครับ เพศก่อนละกัน เพศ แล้วก็เขาก็ได้ครับ เนี่ยพอๆกันร้อยหกสี่ร้อยหกเก้าร้อยหกเจ็ดใช่ปะเห็นไหมโอเค แล้วถ้าเป็นตำแหน่งล่ะครับ เป็น job level เห็นไหมพอๆกันร้อยสามหกร้อยสี่แปดร้อยแปดร้อยแปดพอๆกันครับ สัดส่วนของเพศ แล้วก็ตำแหน่งตำแหน่ง manager เนี่ย มีความสัมพันธ์กันแบบไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเรียกว่ามีสัดส่วนที่เท่าๆกัน เออ เพราะฉะนั้น is okay ครับ ในส่วนของตรงนี้ analysis ไวๆ จริงๆ จากข้อมูลไอ้วิธีการเมื่อกี้ คือข้อมูลเรา clean แล้วทุกอย่างมัน clean หมดแล้วใช่ไหมมันก็ง่าย เวลาทำ analysis มันก็จะเห็นได้ว่า attrition by department ครับแผนกที่เวลาออกสูงสุดคือเป็น finance sales marketing เป็น marketing ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เรียงลำดับมาสำรวจว่าเราต้องสำรวจว่าแบบ workload ของเขามันเยอะมากน้อยแค่ไหน เงินเดือนแล้วก็โอกาสในการเติบโตเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยลาออกหรือเปล่าเนาะ เงินเดือนและ performance ปะทะ attrition คือการลาออก เงินเดือนเฉลี่ยของคนที่ลาออก ส่วนใหญ่จะต่ำกว่าคนที่อยู่ต่อ เออ มันต่ำกว่า level ของ average ใช่ไหม performance rating ของคนที่ลาออกนะครับ มันจะประมาณแบบคนที่อยู่ต่อ เออ มันแปลว่าปัญหาการลาออกน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้มากกว่า performance performance ไม่ได้มีผลนั่นแหละ แต่มันเกี่ยวที่เงิน เออ เงินถึงไหม performance rating ครับ ในแต่ละ department เนาะ performance โดยเฉลี่ยของแต่ละแผนกค่อนข้างที่จะใกล้กัน สองจุดแปดถึงสามจุดหนึ่ง ถูกต้อง ไม่มีแผนกไหนโดดเด่นมากขนาดนั้น แต่ถ้าจะพัฒนาก็พัฒนาที่ อันนี้น่าเป็นสูงที่สุดเนาะ finance สูงที่สุดเมื่อกี้ พัฒนาที่ ไอ ที ครับ แล้วก็ที่ finance finance ก็สูงสุด แล้วก็พัฒนาที่ ไอ ที ต่ำที่สุด Year at Company ครับปะทะเงินเดือนมีความสัมพันธ์กันไหมความสัมพันธ์คือเกือบไม่มีครับไม่ได้เกี่ยวกันเลยเออจำนวนปีที่อยู่มานานกับเงินเดือนอ่ะมันไม่มีความสัมพันธ์กันเลย แสดงว่าระบบการขึ้นเงินเดือนมันไม่ได้สอดคล้องกับอายุงานปะอยู่นานอยู่น้อย ไม่ได้มีผลการขึ้นเงินเดือนของคุณเลย ซึ่งอาจทำให้พนักงานแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ถ้าพูดตามตรงนะในฐานะพนักงานมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน อยู่มานานก็ควรจะได้ผลตอบแทนที่เยอะเพราะว่าเราก็ contribute อะไรหลายอย่างกับบริษัททั้งในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบัน ก็ไม่รู้คิดในแง่ของพนักงาน ถ้าจะคิดในแง่ของเจ้าของก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง เราต้องคิดเผื่อๆกันนะครับผม diversity ของ manager เนาะ เพศในระดับ manager ค่อนข้างสมดุลครับ หญิง สี่สิบห้า ชาย สี่สิบ แล้วก็อื่นอีกสาย สี่สิบสาม อ่าอายุผู้เฉลี่ยอายุเฉลี่ยของผู้จัดการอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปี ส่วนใหญ่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด มีความหลากหลายดี แต่ก็ควรดู pipeline ของคนรุ่นใหม่ด้วย เพื่อเตรียม succession plan ก็คือในกรณีที่คนเกษียณพร้อมกัน ตำแหน่งแบบสูงๆลาออกพร้อมกันอะไรเงี้ย คนที่เขาจะขึ้นมาแทนอ่ะก็ senior ใช่ไหมจะขึ้นมาแทน manager อะไรเงี้ยเขาก็ต้องเตรียมตัว มันก็ต้องมาจากไอ้ set ไอ้ succession plan ตรงนี้แหละครับ ที่เขาต้องมีเอาไว้อย่างชัดเจนเนาะไม่ใช่ว่าทำงานไปไม่เห็นอนาคตเลย อืม insight ที่เราจะได้ครับผม อันนี้คือสิ่งที่แบบควรจะเอาไปนำเสนอทุกครั้งเวลาที่เราแบบทำ analysis มาเนาะหนึ่งคือต้องปรับโครงสร้างเงินเดือน สวัสดิการให้มันพอแข่งขันได้ โดยที่เฉพาะในทีม Finance Sales Marketing เออเพื่อให้พนักงานไม่พนักงานไม่ลาออกนั่นแหละ วางแผนระบบการขึ้นเงินเดือนครับผมตามอายุงานแล้วก็ผลงานเพื่อสร้างความแฟร์ให้กับ ปัจจัยต่างๆ โฟกัสที่การพัฒนา performance ของแผนก finance ไอ ที ให้มันมากขึ้น <laughs> ทั้ง finance แล้วก็ ไอ ที เนาะ finance สูงสุด ไอ ที ต่ำสุด เมื่อกี้ที่บอกไป ทำ retention โปรแกรมครับสำหรับแผนกที่ลาออกสูงสุด เช่น career path ครับผม แล้วก็ training ที่มันแบบดีเพื่อให้พนักงานแบบเอ้ยเห็นภาพว่าเขาจะอยู่ต่อไปอะไรยังไง แล้วก็วางแผนส่งต่อตำแหน่งผู้จัดการให้พนักงานรุ่นใหม่ๆที่เขากำลังจะขึ้นมาแทน เพราะผู้จัดการก็ต้องเตรียมตัวเกษียณแล้วเนาะอืม นี่ก็เป็นการวิเคราะห์เออ insight ครับผม Good luck เอช อาร์ team จากสิ่งที่เราได้มาแบบจาก Data ตัวนี้ ก็หวังว่าทีม เอช อาร์ นะครับจะทำงานต่อไปด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น <laughs> อ่าอันนี้ไม่ได้เป็นแบบการวิเคราะห์ลึกอะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบใช้ skill จ๋าอะไรนู่นนี่นั่นขนาดนู้นเนาะขนาดนู้นขนาดนั้น เออ แต่ว่าเป็นการแบบออมอง business question ให้เยอะขึ้น business question ให้เข้าใจ แล้วก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Data ที่เรามีในการวิเคราะห์แบบไวๆ รวมถึงการหาการวิเคราะห์ การหา insight จากการที่เราวิเคราะห์มาอีกทีหนึ่ง มันกลั่นออกมา เออ เพื่อเอาไป implement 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 เออ implement กับความเป็นจริงที่เราเจอในบริษัท ก็ใช้ได้ทั้งบริษัทขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับผม หวังว่าทีม เอช อาร์ จะยัง ongoing มีกำลังใจในการทำงานต่อไปใน quarter สี่นะครับ ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็ขอให้วิดีโอนี้ให้กำลังใจแล้วกัน <laughs> ทีม เอช อาร์ ทำงานต่อไปเพราะว่าใกล้จะปลายปีละ เดี๋ยวต้องประเมินผลงานกันแล้วเนาะก็วิดีโอนี้อาจจะมีช่วงที่ขาดหายไปบ้างเพราะว่าผมเผลอกด R เดี๋ยวรอบหน้าจะไปตั้งค่าให้มันดีกว่านี้ ผมจะได้ไม่เผลอกดไปกดประจำเลยเออกลายเป็นว่ามันต้องติดติดขัดขัดบ้างอาจจะมีท่อนที่หายไปอะไรอย่างนี้ ก็ขออภัยมาณที่นี้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวนี้จะมีรีวิวหนังสือนะ จะได้มีความหลากหลายของเนื้อหาได้มากขึ้นเนาะเจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับ